สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราอีกแล้วค่ะ โอ้ทุกคนคะวันนี้เข้ามาที่หัวลำโพงแบบ โอ้โล่งมาก สะอาดหูสะอาดตาไปเลย บนรางรถไฟก็มีการทำความสะอาด นะคะมองเข้ามาแล้วแบบสะอาดไปเลยค่ะ ก็อันนั้นอยู่หน้าโรงซ่อมใหญ่ มีอันสตอมจอดอยู่คันนึงแต่ไม่รู้เบอร์อะไร แต่ข้างในโรงซ่อมมีการลากรถ ดีเซลรางออกมา น่าจะเซตหนึ่ง เดี๋ยวไปดูคีฮะก่อนว่ามาหรือยัง โอ้ วันนี้เพิ่ง5 โมงกว่าค่ะ มาเจอ4221ทำขบวนไปกรุงเทพปราจีนบุรีค่ะวันนี้ อ๋อครั้งแรกค่ะที่รถถ่ายได้กรุงเทพปราจีนบุรี ถ่ายรถไฟนี่มีเสน่ห์จริง ที่จอดอยู่ในนั้นก็จะมี4212ไปแล้วค่ะ วันนี้เข้ามาเร็วหน่อย ว่าจะไปส่องดู Kiha183ด้วยที่จะทำขบวน ในวันเสาร์ที่18ค่ะเข้ามาจอดในโรงจอดรถดีเซลรางหรือยัง4409วันนี้มาทำ ขบวน313ค่ะ กรุงเทพบ้านภาชี กำลังเข้าไปในชานชาลาที่6เข้ามาสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนี่โล่งเลย รางชานชาลา สะอาดสะอ้านค่ะ พร้อมแล้วค่ะ นี่นะคะจอดอยู่ที่โรงจอด รถดีเซลรางเข้ามาแล้วแต่ไม่รู้ว่าเข้ามาตอนกี่โมงนะคะจริงๆน่าจะประมาณบ่าย 2แหละเพราะว่าครั้งที่แล้วก็เข้ามาช่วงบ่าย 2เหมือนกัน นะคะจอดแบบสวยเลย พร้อมที่จะทำขบวนลพบุรีพรุ่งนี้ค่ะ บุกวังนารายณ์เสาร์อาทิตย์นี้สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ จองตั๋วไม่ทันก็รอเป็นรอบหน้าค่ะ สำหรับรอบนี้ก็หมดวันอาทิตย์ที่19ค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่ไป เที่ยววังพระนารายณ์นะคะก็มาจอยกันนะคะ เนี่ยค่ะจอดอยู่ในโรงจอดรถดีเซลรางเลยค่ะ
ออกมาเพื่อให้พนักงานชานเชิงเทราเที่ยวอนุรักษ์สถานการณ์ที่15 ปีกำลังไหลเข้าเทียบในชานชาลาพิเศษเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร โปรดถือบัตรและนั่งเส้นขาว
สวยงามนะคะพร้อมที่จะบริการแล้วค่ะ ถ้าที่หัวลำโพงจุดรับส่งสินค้าก็จะเป็นตรงนี้ค่ะจะเป็นด้านหลัง พร้อมที่จะทำขบวนไปลพบุรีพรุ่งนี้ สวยมากค่ะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังหัวลำโพงค่ะ ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะหัวลำโพง พรุ่งนี้เจอกันค่ะเที่ยง 15เป็นรถนำเที่ยวที่สวยงามมากเลยนะคะตอนนี้Kiha183เป็นที่นิยมมาก ออก แคมเปญมาทีไรก็หมดทุกทีเลย เนี่ยค่ะเอามาให้ทุกคนดู เป็นน้ำย่อยค่ะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ รถมาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ